สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Eyes นะครับ กระสือนะเป็น ผีเฮี้ยนแห่งคฤหาสน์นะครับ นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ นี่ ครับเอาแบบโหมดฝันร้ายไปเลยนะครับคือโหมดยากที่สุด นะครับ นี่แหละ คือเราต้องหาถุงเงินให้ครบ30นะครับนี่แหละคือความยากของมันนะครับ และก็เป็นโหมดฝันร้ายนะครับกระสือจะเร็วมากนะครับจะลอยเร็วมากนะครับ คือใครจะเล่นเกมนี้คือจะต้องมีสตินะครับอย่าสติแตกครับ แม้เรารีบไปเลยนะครับเดี๋ยวมันมานะเพราะว่ามันมาไวมากนะครับ คือต้องทำอะไรไวๆนะครับ ไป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  โหรอบนี้ไม่มีไอ้นี่นะครับ เฮ้ย <laughs> เรียบร้อยเลยนะครับ เอาไหมเอาไหมโอ้ยมันคือตายง่ายอย่างเนี้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหมโอ้ยมันคือตายง่ายแท้ไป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  โอ้ย <laughs> ตกใจจริงอะน่ะ สะดุ้งโหยงเลยเมื่อกี้ นะครับ ไปไปไป บอกเลยเห็นไหมฝันร้ายแบบยากโคตรยากอ่ะ เฮ้ยใหม่แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวต้องหาซื้อหูฟังใหม่แล้วหูฟังนี้มันใช้ไม่ได้เลยครับคือ มันจะเวลาเสียบหูฟังใช่ไหมมันจะไม่ได้ยินเสียงเว้ย มันเป็นหูฟังที่แบบที่ อาจารย์เขาจะใช้กันอ่ะ เพราะว่าไอ้หูฟังอันเก่าอ่ะมันได้ยินเสียงเว้ยแต่ว่า ไอ้ บันทึกเสียงอ่ะ มันไม่ค่อยดีนะครับผมก็เลยใช้อันนี้แทน มันก็เลยแบบมันดูเหมือนว่าผมตายแบบโง่ๆนะครับ <laughs> ประมาณนั้น ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้คลิปนี้อาจจะจบไปหน่อยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย